มื้อนี้ก็มากับบ่เวียงคือเก่าบ่เวียง Channel พากันมาเล่นมาแวะกันน้องสายไหมมาอัปเดตมาเบิ่งเพื่อนเพิ่นกับป้าพี่น้องเอ้ยสีชมพูหวานแหววเด้อพี่น้อง แบบสีเดียวกับเพื่อนเอื้อยเกษาเนาะคล้ายๆคล้ายๆเอื้อยเกษาเนาะสีชมพู ภาษาลาวเอิ้นสีบัว ภาษาไทยเอิ้นสีชมพู ภาษาเว้าก็สิต่างกันหน่อยหนึงก็คล้ายๆกันบ่หรือบ่คล้ายจังไดก็บ่ฮู้ว่าไปแล้วบัดนี้
เออน้องเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะคือว่าบ่
สบายดีเด้อน้องพามี มากับน้องพามีมื้อนี้
เอาสบายดีสาวกึม
โดยสบายดี
โดยมานำกันพี่น้องติดรถเพิ่นมามื้อนี้ก็เนาะ
โดยรถบ่เวียงบ่แม่นรถรถเซากึม
พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนซานเพิ่นคือว่าสีชมพูอ่องต้องอยู่พี่น้องเอ้ย
สีเดียวกันบ่เกินเอสาน้องพามี
แม่นโดยสบายดี
น้องพามีบ่ได้มาขึ้นเฮือนเพิ่นบ่
อืมบ่ได้มาเนาะเพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย
เนาะ
บ่ได้มาทางเรือนน้องสมัยเพิ่น
สีเฮือนน้องใช่ไหมอะสีเดียวกับอ่าเฮือนเอื้อย
สบายดีเด้อบ่เวียง
โดยสบาย
เกษาเนาะ
ฝากติดตาม
ดีเนาะ
พี่น้องเนาะ
ช่องน้องชายคอยได้เป็นหน่วยกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้น้องแน่
โดย เพื่อมี
เกษานี่ก็เอาสูตร
แรงบันดาลใจสู้ต่อเนาะ
เนาะแม่นมือเพียงผลักดันในการมีกำลังใจในการที่ว่าเฮ็ดคลิปช่วยเหลือใหม่ๆเนาะบ่เวียงเนาะ
โดย
ตอนนี้บ่เวียงเพิ่นก็บ่ได้มีผู้ใหญ่แต่เพิ่นก็มีแต่ใจสู้ซอยแฮง
ทนไปเนาะ
แม่นเอาแฮงสู้ซอยอ่าคือจั่งเคสผ่านๆมาแหละแม่ฮ้างนางไม้คือว่าแหละสะพงสะพิมพ์นั่นแหละอะขอบมกขอบใจที่มาติดตามเพิ่นเนาะโอเค
โดย โดยโดยโดย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องเฮือนน้องสายไหมเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเรียบอ้าวสงสัยพ่อเพิ่นไปอั่นเฮ็ดเวียกบ่จ้ะพี่น้องเอ้ยบ่มีคนอยู่เซากึมก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องบ่มีหยังหลาย เดี๋ยวสิแวะเล่นนำน้องเพิ่นนำบ่ได้เห็นโดนแหละกะ
สบายดีกล้องอ้ายแล้วบ่สบายบ่จื้อแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
บ่ได้มาเฮิงโอ้ทางหลังก็ประมาณนี้เนาะเรือนเพิ่น
มาซื้อขนมมาฝากอะล่ะได้ไดจื้อกันบ่หรือว่าจั่งใดเอ้าครบบัดนี้เอาแล้วบัดนี้น้องเพิ่น
สบายดีน้องนะ
เพิ่นบ่จื้อเด้อค่ะบ่เวียง
น้องสมัย
จื้อแหละ
เอาสบายดีใส่
โดย
สบายดีเว้ย
ไหม
สบายดีป้าลุงอยู่
สบายดีดูน้องสายไหมบ่จื้อละบัดนี้
เออบ่ได้มา
บ่จื้อกันบ่
ฮะ
โดนเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้พอจอยไปไส
บ่ได้มาโดน
เป็นหยังบัดนี้
เป็นหยัง
บ่ได้มาโดนผมเพิ่นจนยาวเนาะ
แม่น
คือบ่ปากนำแม่กึมบัดนี้
เนาะ
นั่น
อ่าน้องใช่ไหมบ่ปากไว้พะมีมื้อนี้
จะเป็นหยัง
เป็นหยังล่ะ
ฮะ
อายคน
อายคนเอ้ามาสั่งว่าแท้บัดนี้
อายไผ
บ่ต้องอายดอกน้องละ
อืมเป็นคน
อ่ะขนมแม่ซื้อมาฝากอะล่ะอะ
เด้เอานะแม่บ่ามีผักซื้อขนมมาฝาก
โดย
อะๆน้องสมัยนมนี่
แหน่บ่เวียงก็ซื้อมาฝากนมน่ะ
โอ้มาเวียงก็มีน้ำใจมาให้อีก
โดย
ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้ะเนาะ ป้ากินเบิดบ่
ป้าได้หลายแท้น้อง
พูน
บัดนี้
สมัยบัดนี้
มีแต่ขนมผัว
โดย
โธ่กินหลายแขวสิแม่งกว่าเก่าได้บัดนี้
ไปจนบ่เบิด
ไปนั่งอยู่พุ่นป้าน้องสมัยปะ
ใช้พอไปใส่ละพอเอาไว้นี่เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ก่อน
ไปนั่งหน้าบ้านปะลูกปะ
ไปนั่งอยู่ข้างนอกเนาะ
โอ้เพิ่นหากันมาต้องเฮียนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยไป้าเจ้าอะนะหวาน
ออกมาลูก
โดย อ่าเรือนตา
ก็มานั่งนะถ้าวันนี้ก็เดี๋ยวเอา
เอาไปโลดมาโลดอะออกมาไปนั่งกินอยู่หน้าบ้านผู้ซื้อมาซื้อมาซื้อให้แต่สสว่างเพิ่นก็ถือซอยน้องสายไหมเนาะเพิ่นก็มีแต่ลูกชายอยากได้ลูกสาวเด้
เชื่อว่า
ไปลูกไปย่างไปไป
ต้องจากไหมเอาเพิ่นนัก
สิสิพาไปนั่งเออระวังเด้อลูกเอ้ยระวังเด้อระวังระวัง ไอ้สิพาไปนั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
เดี๋ยวเลาะเบิ่งเฮือนน้องสายไหมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาลายก็มากินไว้ที่กันเนาะประมาณนี้เนาะ
บ่มีไผมาหาน้องสายไหมบ่เดี๋ยวนี้ลูกฮะ
สี
บ่มีไผมา
กะโหลเพิ่นก็
โอ
สีแบ้บ
นั่งลงลูก
เขาว่าสีหยังบ่เวียงอันนี้
สีชมพู
สีชมพูอ่อนๆเนาะ
แม่นโอ้หากนมาต้องเฮียนบ่น้อง
อืมคือหลาย
โอ้โดยเพิ่นว่าเป็นได้ไดบ่มีผู้มาหาเหงาอยู่บ่
เหงาแน่
น่าน
น้องสมัยหากันมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
อืมเหงาเพิ่นว่า เพิ่นก็หน้าตาเนาะแจ่มใสสวยขึ้นเนาะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วจะเป็นสาวแล้วนี่ นางสาวไทยประจำหมู่บ้าน นางสาวลาวบ่ผิดพี่น้อง <laughs> พอหยอกเด้อพี่น้อง
ดีใจบ่เพื่อนได้ขึ้นได้นอนเฮือนใหม่เนี่ย
อ่ากะโลเรื่องมากๆอันนี้ อืม
เริ่มมากได้บ่าวบ่าวพามีเอ้ย
โดย
น้องสมัยเนาะ
มาแต่เฮียนบ่ล่ะอืมอ่านได้อยู่บ่คุมื้อนี้
งานบ่ได้
กอไก่ขอไข่เป็นอยู่บ่อืมใส่มักระเบิดก็เอาบ่เอามักระเบิดนี่
หมักระเบิดเลย
ย่านบ่
เออย่านมันระเบิดเนาะ
อะโอ
น้องเสียใบแต่
้อาจจะลองใส่เองดูเจ้าหนีเป็นเนอะอีหลานนี่หนีเป็นอยู่ได้อค่ะ
ยัดหมักระเบิด อีหลาย่านหมากระเบิดบ่
โอ้ว้าเก่งแท้อันนี้
เฮียนเฮียนได้ที่เท่าใดเดี๋ยวนี้นะเอา
เพิ่นเคยเรื่อยเลยเนาะ
เอ้า จักว่าบัดนี้
บ่จักบ่จักบ่จักอันว่าเฮียนได้ที่เท่าใดไปยังสั่น
แต่พอจอยไปใส่
ไปซื้อชื่อหยังก่อนน้องล่ะ
พอไปใส่ก่อน
ไปจัก
เอ้า
บ่จัก เอาเราหากนมาแต่โรงเรียนเราบ่จักก็พอเราไป้ไสแล้วอะ
โอ โดย เจ้าได้หยังกินมาแต่โรงเรียนนั่นล่ะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง เจ้าย่างมาบ่อืม
ได้ได้ขนมได้สวายสสวายสาวหลายสว่างเอามาฝาก
อ้ายก็คิดว่าสิบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
กับปีโป้เนาะ กับนม
บ่ได้พ้อจบเจือเนาะ
บ่ได้ติดประสบทั้งน้องเพิ่นมาแต่โรงเรียนพอดีเนาะ
โดย ไกลบ่ล่ะโรงเรียนเจ้า ไกลเติบเพิ่นว่า ช่วงนี้บ่มีไผเข้ามาบ่ล่ะ
ซื้อรถใหม่
ไผ
เจ้า
เออเพิ่นถามแม่กึ่มได้
เพิ่นถามแม่กึมว่าซื้อรถใหม่
เออ
ซื้อรถใหม่บ่เพิ่นว่า
บ่เพิ่นว่า
แม่กึมซื้อรถใหม่อีกแล้วแม่กึมงามบ่สีนี่น่ะ
บ่ยาม
อ้าว
เอ้า เสียใจเด้บัดนี้บ่งาม
สีได้สงามสีเก่าบ่
สีดำงาม
เอ้า
บ่จื้อรถบ่กี่จังแล่นเข้าในน่ะ
เพิ่นแล่นไปลี้พี่น้องเอ้ยเนาะทีแรกเราบ่เห็นน้องเพิ่นเจ้าบ่จื้ออ้ายบ่ล่ะ
อันน้องสมัยเพิ่นรู้จักสีได้พี่น้องสีงามสีได้งามเพิ่นว่าสีดำเพิ่นว่า
อืม แม่น
แสดงว่าเพิ่นจื้อแต่แม่กึมเนาะ
แม่นแมวมาแล้วพี่น้องแมวแมว
แม่น
อืมแนวลองใส่ไหมพี่น้อง
แมวแมว
เพื่อนอันนี้งามอีหลีเนาะล่ะเนาะ
แมวเนาะ
ขอได้บ่ดิแมวนี่
มาสิเอามือเลี้ยงมา
แมวแมวไผนี่แมวน้องสายไหมเองบ่นี่
ขอซาสกึมสิมาได้หนูนี่
เอาด้วย
อืม
ซื้อ
เอาโลดเพิ่นว่า
ซื้อแนวใดแมวเจ้านี่
เออ
ฮะ
เออ
เออ
ชื่อเออบ่แมวน่ะ
มีชื่อบ่
เออ
เออทางช่างตั้งให้ชื่อเออ
น้องเออเนาะแมวเพิ่น
เนาะ
บ่แอบ่ได้เข้ามาหาบ่เดี๋ยวนี้
แมว แมวบ่ได้เข้ามา
หึ
เจ้าว่าแมวว่ะ
แมวบ่บ่แอเอ้ยเว้า
บ่แอเพิ่นว่า
เบาแอไซบุรี
แม่บุญเราได้สมาอยู่บ่ช่วงนี้
ตักตัวหูน้ำดาว
อ้าว
อืม
แม่บุญบ่พวกพ่อเตียงเจ้าบ่ได้มาบ่
มา
โอ้เพิ่นมาหลิ้นนำน้องสายไหมเรื่อยอยู่เนาะ
หั้น
งานคืนบ่นะอาย
อืม
ป้าเรือนของเพิ่นก็งามเนาะพี่น้องเนาะ
เออน้องสายไหมเพิ่นอายเด้อพี่น้อง
ก็คืออ่าน้องเพิ่นพี่น้องเนาะเราก็บ่ได้มาหาเพิ่นเรื่อยเนาะ
พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งเรือนเนาะ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นก็บ่จื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นอยากอายเนาะ
โดย
เจ้า
เพิ่นๆอายๆ
เจ้าได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้ฮะบ่มีโพด
อืม
ยิงแข้วซะแล้วบัดนี้
เอ้าติ
ไม่อยากเล่า
บ่อยากเว้า
อาย
อ้าวบาดนี้
อาย โอ
มีแต่อายอย่างเดียวบัดนี้พี่น้อง
๊ย
อืม
เอ้ยเนาะอืมเรือนงามแท้น้องสายไหมนี่ ขึ้นดนแล้วบ่ล่ะอ่าทุกมื้อนี้เจ้านอนอยู่เรือนใหม่นี่บ่อืมโดยโดย
เป็นได้บ่ได้มาโดนน่ะ อยู่กับพ่อสองคนคือเก่า อืม
เรือนสีชมพูองตรง
อยู่กับน้อง
หึ
น้องไสบัดนี้
น้อง อยู่ในช่อง
อ้าวน้องอยู่ท้อง
เอ้า
อยู่ในช่อง
สร้างว่าแท้
ทางขอเฮา
เอ้า
อ๋อโธ่
ขออยู่กับน้องบูมี่
โอ้ อันมีน้องอยู่ในท้องพ่อเจ้าบ่โอ้
ขอเดน้อง
ชื่อแนวใดหั้น
บูบี้
โอ้ น้องบูบี้
บูบี้ น้องสายไหมจะมีน้องแล้ว ทุกคน น้องบูบี้ว่าซ่าน
น้องบูบี้อยู่ในท้องพ่อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
สงสัยคิดจะได้น้องนะเนาะบ่น้องใส่ไหม
อยากได้น้องบ่อยากได้แรงบ่ล่ะ
ได้แฮ
โอ
ง
อื้ม
ได้อยู่เรือนงามแล้วน้องสายไหมบัดนี้สีชมพู มักอยู่บ่ล่ะสีชมพูนี่งามบ่
ยัง
โอ้เอื้อยพะมีเห็นแม่บุญมาเพิ่นมาวานนี้เพิ่นเอาผ้าม่านให้บ่หรือเพิ่นมาหยังมาแปลงผ้าม่านบ่อืมเรือนเพิ่นมีผ้าม่านพี่น้องเอ้ย เอาบัดพ่อเจ้าบ่อยู่เจ้าเข้าเรือนเราได้ซะล่ะ
ไปโรงเรียน
โอ้ อันนี้พักเที่ยงบ่อืม โดย มาก็ยังบ่ได้กินข้าวเพิ่นว่าเนาะ
อืมบ่าวพามีกับถามน้องเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
ให้บ่าวมีบ่าวพามีเป็นคนเว้าสาวกึ่มสิเป็นคนไทยบ่าวพามี
โดยไผข้อยบ่
แม่น
หาน้องหาน้อง
ให้คนให้คนดังเขาซ่องเรือซ่องปังๆคือเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ดังบ่นี่
ปังแล้วบ่าวพามีปังเด้
น้องปังไป
โดยล่ะเราได้ YouTube เจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
อ๋อเอาลงตลอดอยู่บ่
ลงจะหลับ
โดย อ้ายติดตามอยู่เด้อช่องเจ้าเจ้าเบิ่งคลิปอ้ายอยู่บ่ซะ
บอ
เอ้า เบิ่งให้กันแหน่อ้ายยังเบิ่งให้เจ้าตลอด
ไปดึงมันยังแพ้นะมันขาดได้
เบิ่ง
อาบน้ำนะฮุกอยู่เด้อคอน่ะเด้อ
โดย
นี่แหละบ่สายไหม
อืมเช้าแล้วบ่เป็นเฮาอะ
ยัง
น่ะ
อันน่ะยังมีอยู่
บ่ซาหัวดุๆ
ใส่ๆให้เบิ่งดู
สิตัดหัวโลนอีกแล้วบาดนี้
ยังเป็นเฮาอยู่บ่บ่ได้มาดนแล้วมาแต่อัน
ให้ให้อ้ายพามีซาหัวให้บ่มื้อนี้
เบิ่งเด้ออ้ายเบิ่งให้แหน่ล่ะอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวน้องเสียไหมนะพี่เนาะ
น่ะเออเซาแล้ว
ยังมีไข่อยู่บ่
มีแต่บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
ไข่ห้างบ่บ่พามี
สระอยู่บ่ล่ะหัวน่ะคือเหนียวแท้
ใช่เรื่อยๆเด้อมันจังบ่มีเห่าเด้อ
พอจ้อยสระให้อยู่บ่เนาะ
อาบน้ำเอง
อาบน้ำเอง โอ
อันเราเอง้ก็เป็น
เก่งแท้อันนี้เนาะอาบเองเลยบ่คุมื้อนี้ป๊าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งเก่งเฮ็ดหยังแหน่เป็นน่ะซุมื้อนี้เอ้าแต่กี้อั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้าจื้อบ่ตอนอ้ายอ้ายมาช่วงนั้นเอื้อยราตรีเด้มาตำบักหุ่งจื้อบ่อ้าวบ่จื้อแล้วสายไหมนี่บัดนี้
ไปกับบ่จื้อบัดเป็นไดบัด
บ่มีบ่จื้อไผเลยบ่นี่อ๋อจื้อแต่ไผซะ
ผู้นี้ได้จื้อบ่
ไผซะอันนี้
อ่านบ่จื้อ
อ้าวบ่จื้อบ่ได้มาดนแล้วบ่จื้อแล้วบัดนี้
จื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ยรถไผว่ารถเจ้าเปลี่ยนใหม่บ่เพิ่นว่า
เพิ่นถามรถว่ารถจะ
อืมใช่ไหม
ใส่แว่นตาขับแขก
เปลี่ยนใหม่บ่เพิ่นว่า
เอาก็ข้อยใส่แว่นตาแต่เก่า
ไม่ตา
เนาะแม่กึมก็ใส่แว่นตาแต่เก่าเด้ซะ
เข้ามาหาเพิ่นแต่ก่อนแต่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะข้างนอกโดยโดยได้ให้
หึงๆเลยสะกึมเอ้ยเนาะ โดย เดี๋ยวก็สินั่งเว้ากับน้องเพิ่นก่อนเนาะ
ใส่น้องนาตีคือมา
เอื้อยบ่แม่น
สิให้บ่าว
น้อง
น้อง
พามีเพิ่นนั่งเล่น
ราตรี
เอื้อยเอ
น้ำน้องสายไหมก่อน
โดย
ลตี
เนาะพี่เนาะเดี๋ยวสว่าง
อ้ายมาหาเจ้าตอนนั้นเด้ล่ะเจ้าบ่จื้อบ่เอ้ามามื้อกับแม่บุญหั้นเด้เอ้ามาตอนนั้นเฮ็ดเรือนเจ้าแล้วซุมอ้ายตำบักหุ่งหั้นเด้เจ้าบ่จื้อบ่
ลองเบิ่งเพื่อนน้องสายไหมเนาะ
เออ
เด้อ้ายมาสองเทื่อจื้อบ่
จืด
เฮาเฮาพากันกินอันนั้นจะตำบักหุ่งให้อ้ายกินแซ่บๆหั้นเด้ตอนนั้นน่ะจื้อบ่
จืด
อืมเวลาตีก็คิดฮอดน้องใช่ไหมอยู่ว่ามาหักย้านบ่พ้อเพิ่นว่ะหากเจ้าอยู่อันวันวันอาทิตย์เจ้าพักบ่ล่ะวันอาทิตย์อื
ค่ะ
มเก่งบ่ใช้ปึ้มให้เบิ่งดูหาใช้ใช้ใช้เบิ่งอ้ายพามีเบิ่งแหน่
พี่
เอ้าอยู่พุ่นบ่น่ะใช้ใช้เบิ่งดูหะเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้เบิ่งตัวหนังสืออะน้องใช้ไหมก่อนพี่น้องเอ้ยใส่น้อบัดนี้น้อใส่น้อตัวหนังสือนี่น้อโอ้ไหนไหนขอดูหน่อย
ทั้งพี่
อยู่ตรงไหน
งานเนาะให้เบิ่งเนาะ
โอ้ใว้าว
น้องสายไหม
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ได้หมากยังเบิ่งดูบ่คะมี
โอ้
โอ้กอไก่ขอไข่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตรงชื่องามแล้วน้องสายไหมนี่
วันจันทร์วัน โอ้ เก่งแท้อันนี้เนาะพี่น้อง
กอไก่ขอไข่พอพอภูพอไพพอผึ่งพอผล
คือ
โอ
เพิ่นว่า
เขียนตรง้ ชื่อเป็นแล้วบัดนี้เนาะตอนตั้งแต่เฮามาแต่กี้เพิ่นยังเขียนบ่
เก่งแท้อันนี้เนาะ เก่งแท้อันนี้ สุดยอดสุดยอด ยกนิ้วให้เลย
เป็นจำนี้เนาะพี่น้องเนาะอ๋อแต้มผู้อีกน้องสายไหม
ว้าวมียังอันนี้ แต้มรูปยังนี่ล่ะ เจ้าว่าแต้มนี่ โอ้
อ๋อ
เก่งแท้อันนี้เนาะ
งามแท้น้องสายไหมแต้มผู้นี่
มียังพึ่งบ่เลยมียังอันนี้รูปดอกไม้บ่ล่ะ
ดอกไม้
โอ
อืม้
เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเป็นยังกอไก่บ่นี่ โอ้กอไก่กอไก่
ได้หมากยังอะน่ะ
พอถง
อ๋อ
ว้า
แต้มผู้ก็หลายแท้น้องสายไหม
ว้าวมียังอันนี้ เทียงนาน้อยบ่นี่ โอ
เดย้
เยี่ยมเยี่ยม
ขายไอติม
สร้างเฮ็ดดีน้องสายไหมเนาะ
ว้าว บทขายไอติมบ่บัดนี้
ใช้รถขายไอติมน่ะ
โอ
โอ้้
คักแท้อันนี้
มีสีนั่นสีนี่อีกเนาะน้อง
ตัวนี้ขายดอกไม้
โอ
สายไหม
้
เก่งเก่งเก่ง
คักอะลีคักอะลี น้องสายไหมจินตนาการเก่งดีหน่อยมีทุกอย่างเลย
เบิ่งเบิ่ง ว้าว เอ้ามีหยังอันนี้
เพิ่นเพิ่นฮู้บ่ฮู้เพิ่นมักแต้มรูปนะน้องสายไหมนี่
ดอกไม้บ่ ว้าเก่งแท้อันนี้เนาะ โอ้อันนี้ก็ดอกไม้อีกอันนี้
ใหญ่มาสงสัยสิเป็นนักศิลปกรรมบ่นี่คือจั่งใด
โอ้เก่งเก่งเบิดแล้วบ่ล่ะ
เพิ่นมักแต้มเนาะ
อ่า นักแต้มนักแต้มรูป
อืมคือมีหล่ะมีหัวเดียวนี่บ่อืมเบิ่งเบิ่งไอ้เบิ่งแหน่อยู่นี่มีหยังแหน่
ออกแบบบ่ ใหญ่มานี่สิเป็นดีไซเนอร์บ่น้องสายไหมนี่
อ๋อเอ้ามีหยังอันนี้เบิดเลยอ๋อ อืมเก่งแท้อันนี้ล่ะ อันนี้เจ้าเขียนเองบ่นี่ล่ะ วิชาภาษาลาวพี่น้องเอ้ย
นั่น บ่าวเขามีเพิ่นสิมาสอนหนังสือให้น้อง
วันพฤหัสวันที่สิบหกโอ้เก่งเก่งสุดยอดเลยอันนี้ อืมบ่มาดนนี่น้องใจใหม่เก่งขึ้นหลาย
โอ้บ่าวบ่าวเขามีเรามีคำเว้าหลายเด้อน้องเขามีน้องน้องสายไหมสกึมหรือจักสิเว้าหยังแหละเอาโอเคอะ
โดยโดย
ให้บ่าวเขามีนั่งเล่นนำน้องก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปอ่าอยู่เบื้องนอกเนาะ
มียังนี่มะม่วงบ่นี่ ป้าดโธ่มะม่วงมันบ่หรือมะม่วงหยังอันนี้
อันนี้ก็ได้น้ำเฮ็ดมาใหม่เนาะมาแตะกี้ก็บ่มีไดน้ำพี่น้อง
ว้า คักแท้อันนี้เนาะ
ก็โดนเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาน้องบ่เล่นนำน้องเพราะว่าก็ไปทางอื่นหลายกว่าแล้วก็
ใช้บิ๊กน่ะสิลองเขียนให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้สิลองเขียนเบิ่งก่อน
เพื่อนเพิ่นก็แล้วแหน่แล้วแล้วก็มีผู้ใหญ่มาหลายคนเนาะเราก็บ่ค่อยได้มาเล่นนำเพิ่นปานใด
แต้มเป็นอยู่บ่เนาะ เบิ่งเบิ่ง อาจสิแต้ม
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องสายไหมก็ ฝากเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสะ geum chaysavang แหน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่มาเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ขอความกรุณาเด้อพี่น้อง เบิ่งโฆษณาให้จบแหน่เพื่อเราจะมีกำลังใจสู้ต่อเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีจ้า。